ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
เป็นราชินีอินดี้ยืนหนึ่งมา แปด ปีรวดสำหรับสาวลำไยไหทองคำที่เรียกว่างานแน่นข้ามปี นานๆทีจะปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันสำหรับปีนี้จะมีไหมไปฟังกันค่ะ
ของปีนี้น่าจะมีเพลง featuring ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยววันนี้ อ่ายังยังยังไม่แน่ใจค่ะ
พี่ถามนิดนึงเรารู้สึกไงแบบยืนหนึ่งในการเอาเพลงอะไรมาร้องก็ดังหมดศิลปินแบบหลาย ๆ คนที่หนูเอามาร้องแล้วรู้สึกว่ามันกลับมาแจ้งเกิด
โอ้ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเวลาเราเลือกเพลงลงในคอนเสิร์ตเราก็จะเลือกเพลงที่คิดว่าเข้ากับ แบบเราแล้วก็เข้ากับโชว์ของวงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำการบ้านหนักพอสมควรเพราะว่าเหมือนพอทำพอแบบ cover ออกมาแล้วแบบมีคนติดตามแล้วเขาก็รอแล้วว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรก็เครียดพอสมควรนะว่าเราจะเอาเพลงอะไรมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นขวัญใจของน้องๆตัวเล็กๆเต้นตามเราได้ทุกเพลงเต้นเป๊ะด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากนะคะน้องๆที่ติดตามก็คือแฟนคลับมีทุกรุ่นเลยตั้งแต่แบบรุ่นเล็กจนถึงรุ่นใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆที่ที่ให้การต้อนรับแล้วก็ที่ติดตามผลงานของเรา
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย